เห็นมีเพื่อนบอกว่าเริ่มพูดภาษาเกาหลีได้เริ่มใช้ประโยคได้นะคะ คลิปนี้เข็มรวบรวมประโยคภาษาเกาหลีสั้นๆ ที่ใช้แบบมือโปรมาฝากค่ะ เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับ KHEM KOREA นะคะ 여러분 안녕하세요 KHEM KOREA입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะทุกคนค่ะวันนี้เข็มรวมประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นประโยคสุภาพแล้วก็ใช้แล้วใช้ง่าย ใช้ทุกวันใช้บ่อยนะคะ เอาไปปรับใช้พร้อมแล้วไปเอาประโยคแรกนะ 어디에 가요 어디에 가요 ถ้าลงท้ายด้วยโย แปลว่าประโยคนั้นมีความสุภาพอยู่แล้วนะคะ เอาไปปรับใช้ได้เลย แบบเอาไปใช้กับคนที่ไม่รู้จักก็ได้ คนที่รู้จักก็ได้ อย่างน้อยก็คืออยู่ในเกณฑ์สุภาพและใช้ได้ 어디에 가요 ไปไหนคะ ไปไหนครับ 뭐 하고 있어요 뭐 하고 있어요 กำลังทำอะไรอยู่คะกำลังทำอะไรอยู่ครับคำว่าทำอะไรอยู่มันได้หลายอย่างเนาะ 뭐 해요 อืม 뭐 하고 있어요 뭐 뭘 하는데요 อะไรเงี้ยมันได้หลายอย่างมากเลยนะคะ 뭐 하고 있어요 แปลว่าเราอะเห็นเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ สมมติเราแบบเห็นเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่แบบหน้าจอแล้วมันเราไม่รู้มันคืออะไรล่ะทำทำกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะเพราะว่าคำว่า go 있어요 แปลว่ากำลังนั่นแปลว่ามันกำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะน่ะ 뭐 하고 있어요 밥을 먹었어요 밥을 먹었어요 คำนี้เป็นเกณฑ์สุภาพนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้สุภาพมากขึ้นอาจจะปรับเป็น 식사하셨어요 식사하셨어요 ก็จะสุภาพมากขึ้นแต่ในเบื้องต้น 밥을 먹었어요 ก็ถือว่าสุภาพนะคะ กินข้าวแล้วหรือยังคะนั่นเอง 힘들어요 힘들어요 ตามพจนานุกรมนะคำว่า 힘들어요 แปลว่าลำบากใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราเอามาใช้ในเคสในเคสของแบบเฮ้ยเหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยไหมเดินเหนื่อยไหมหรือไปเถียงกับเจ้านายมาเหนื่อยไหมแบบนี้ก็ได้นะคะ 힘들어요 힘들어요 มีเรื่องอะไรหรอ 무슨 일이 있어요 무슨 일이 있어요 무슨อะไรใช่ไหมคะ 일แปลว่างานแปลว่าเรื่อง 있어요 ก็คือมี มีเรื่องอะไรเหรอคะ มีงานอะไรเหรอคะก็ได้นะ แต่ในเคสนี้นะเข็มว่าเขาจะใช้ในเคสของแบบแกมีเรื่องอะไรอ่ะเป็นอะไรหรอ 무슨 일이 있어 무슨 일이 있어 แบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ได้ 무슨 일이 있어요 นั่นเองนะคะ สุภาพเนาะสบายดีไหมคะ 잘 지냈어요 잘 지냈어요 잘 คือดี เก่ง 지내다 แปลว่าอยู่อาศัยใช้ชีวิตอยู่ใช่ปะ 잘 지냈어요 จะให้ความหมายว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างดีไหมคะ ไม่ได้แบบไม่ได้หมายความว่าแบบพี่ทำงานอะไร แต่ให้ความหมายว่าสบายดีไหม สุขภาพดีนะ อยู่ดีเนาะแบบนี้นะคะ 잘 지냈어요 ถูกใจไหมคะ 마음에 드세요 อันนี้จะมีความพิเศษนิดนึงคือ 드세요 เนี่ยจะเป็นจะเป็นรูปยกย่องนะคะ จริงๆ 마음에 들어요 คือรูปปกติ 마음에 드세요 คือรูปยกย่อง แปลว่าคนที่เราพูดด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นลูกค้าเรา เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า เขาอาจจะเป็นเจ้านายเราแบบชอบงานหนูไหมคะคุณพี่แบบนี้นะ ก็จะมีความยกย่องขึ้นมาอีก ในภาษาเกาหลีมันจะมีไม่สุภาพ สุภาพ ยกย่องแบบนี้เนาะ เป็นทางการแบบนี้นะคะ ใช้ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยๆศึกษาไปนะ 마음에 드세요 ใช้กับผู้ใหญ่ได้เลยอันนี้ค่ะ ถัดมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย 어디에 있어요? 어디에 있어요? อยู่ไหนคะ 어디 ที่ไหน 있어요 อยู่ใช่ไหมถัดมา 어디가 아파요? 어디가 아파요? แปลว่าเจ็บตรงไหนคำว่า 어디 เนี่ยแปลว่าที่ไหนนะคะที่เป็นสถานที่ก็ได้แต่ในเคสนี้เราถามว่า 어디가 아파요 แปลว่าตรงไหนของร่างกายร่างกายเธอที่มันเจ็บเนี่ยบอกมาสิแบบนี้ปวดหัวเหรอปวดท้องเหรอปวดขาเหรอปวดหลังเหรอปวดอะไรนะคะ 어디가 아파요? 어디가 아파요? เจ็บตรงไหนป่วยตรงไหนปวดตรงไหนนั่นเองถัดมาไปด้วยกันไหมคะ 같이 갈래요? 같이 갈래요? 갈래요 ไวยากรณ์เลวจะให้ความหมายว่าอยากทำไหมอยากอันนี้อันนี้ไหมอยากจะอันนั้นนั้นไหม 같이 갈래요 จึงให้ความหมายว่าเธออยากไปด้วยกันไหม 같이 갈래요 อืมถัดมาตอนนี้กี่โมง 지금 몇 시예요? 지금 ตอนนี้ 몇 แปลว่ากี่ 시 แปลว่าโมงใช่ไหมคะแบบชั่วโมงกี่โมงเก้าโมงสิบโมงแบบนี้ 지금 몇 시예요? 지금 몇 시예요? ถัดมาเจอกันไหมคะ 만날까요? 만날까요? เจอกันดีไหมเป็นการถามความคิดเห็นนะว่าแบบโอ้เราแบบเจอกันดีไหมแบบคุยแบบต่อหน้าดีกว่าปะเงี้ย 만날까요? 만날까요? ถัดมาอิ่มแล้วเหรอคะ 다 먹었어요? 다 แปลว่าทั้งหมด 먹었어요 แปลว่ากินไปแล้วทีนี้ 다 먹었어요 ไม่ได้แปลว่ากินกินหมดแล้วใช่ไหมแต่ให้ความหมายว่าอยู่อิ่มแล้วใช่ไหมคือกินพอแล้วโอเคแล้วแค่นี้ใช่ไหมนะคะ 다 먹었어요? 다 먹었어요 ถ้าจะตอบก็คือ 네 다 먹었어요 จบนะคะถัดมาหาอะไรอยู่เหรอคะ 뭘 찾고 있어요? 뭘 찾고 있어요 กำลังหาอะไรอยู่เหรอคะ 찾다คำนี้แปลว่ากำลังตามหาใช่ไหม 뭘 찾고 있어요 เห็นรุ่นพี่กำลังแบบเอาหัวซุกเข้าไปในอันนี้กำลังหาของหาอะไรคะให้หนูช่วยไหม 뭘 찾고 있어요 หาอะไรอยู่เหรอคะถัดมาอร่อยไหมคะ 맛있어요 อร่อยไหม 맛있어요 맛있어요 รสชาติเป็นยังไงบ้างไอ้ไอ้ถ้าตอบถ้าเขาถามว่าอร่อยไม่อร่อยเนี่ยเราตอบได้ 네 맛있어요 네 좋아요 ค่ะดีค่ะ 네 괜찮아요 รสชาติโอเคนะแบบนี้ใช่ป่ะถ้าเขาถามว่า 맛이 어때요 เราก็ต้องตอบตอบอีกแบบหนึ่งอันนี้จะยาวขึ้นนิดหนึ่งเป็น 맛이 어때요 รสชาติเป็นยังไงบ้างคะอาจจะบอกว่าอร่อยค่ะจบเลยเลิศ 대단해요 ก็ได้นะคะ 맛이 어때요 นะคะหรือไม่ก็ลองชวนคนเกาหลีมากินข้าวแล้วพาไปกินส้มตำแล้วถามว่า 맛이 어때요 นางก็จะบอกว่าเผ็ดมากไม่ได้ใส่พริกเนาะเผ็ดไปก่อนอ่ะถัดมาเก่งมากเลยค่ะ 잘했어요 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 เก่งค่ะทำได้ดีทำได้เก่งอ่านอะไรอยู่เหรอคะ 뭘 읽고 있어요? 뭘 읽고 있어요? อ่านอะไรคะ อะไรดูอะไรนะคะ อ่านอะไร อืม อายุเท่าไหร่ล่ะคะ 몇 살이에요? 몇 살이에요? 몇 แปลว่ากี่ใช่ไหม 살 แปลว่าปี แปลว่าขวบ ทีนี้ 몇 살 เนี่ยนะ ถ้าจะให้เป็นปกตินะคะ แบบเอาไว้ถามเด็กที่เด็กกว่าก็ได้ ถามคนที่ดูแล้วว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันก็ได้นะคะ 몇 살이에요 สุภาพอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่จะถามผู้ใหญ่ อาจจะเปลี่ยนเป็นการถามเป็น 나이가 나이 แปลว่าอายุใช่ไหม 나이가 어떻게 되세요? 나이가 어떻게 되세요? 나이가 어떻게 되세요? อันนี้ก็จะสุภาพมากขึ้นอีก สมมติถามแบบผู้ใหญ่มากกว่าเรา เราดูเลยแล้วว่าแก่ แก่กว่าเราแน่นอนนะคะ ถามเขาใช้อันเนี้ยน่ารักกว่า ถัดมา ทำแบบนี้ค่ะ อ๋อ 이렇게 해요 이렇게 นะคะ 이렇게 แปลว่าแบบนี้ อย่างนี้ 해요 ก็คือทำให้เขาดูเน่ทำอย่างเงี้ย 이렇게 해요 이렇게 해요 เน่เน่เน่ดูนะคะ 이렇게 해요 ทำให้ดู เออ บอกหน่อยค่ะ 알려주세요 알려 มาจากคำว่า 알리다 ที่แปลว่าบอกให้รู้ แจ้งให้ทราบ 주세요 ก็คือขอให้เขาบอกเราใช่ปะ 알려주세요 알려주세요 บอกให้รู้หน่อยค่ะ อยากรู้จริงนะคะ 알려주세요 ถัดไป อันนี้คืออะไรคะเนี่ย 이게 뭐예요? 이게 แปลว่าสิ่งนี้ อันนี้นะคะ ทีนี้ 이게 เนี่ยมันแปลว่าสิ่งนี้ อันนี้ที่มาจากคำว่า 이것이 ใช่ไหม 이것이 이게 뭐예요? 이것이 뭐예요? นะคะ คืออันเดียวกัน สิ่งนี้มันคืออะไรคะเนี่ย แบบนี้ มาเร็วๆค่ะ 빨리 오세요 มาเร็วๆ ถึงเวลาประชุมแล้วเร็วๆ 빨리 오세요 빨리 오세요 빨리 เร็วๆ ใช่ไหมคะ 오세요 คือมา 빨리 오세요 มามันเร็วๆหน่อยค่ะ อืม เจอกันพรุ่งนี้นะคะ 내일 만나요 내일 พรุ่งนี้ 만나요 เจอกัน 내일 만나요 내일 만나요 เจอกันพรุ่งนี้ค่ะถัดมา 뭘 먹을 거예요 ตอนเที่ยง กินอะไรดีวะ กินอะไรดีนะ 뭘 먹을 거예요 뭘 먹을 거예요 จะกินอะไรคะนั่นเอง 조심하세요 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 เป็นการลงท้ายแบบยกย่องด้วยบอกผู้อื่นก็ได้ บอกคนที่อายุมากกว่าก็ได้นะคะ 조심하세요 สมมติบอกโอ๊ยประตูหนีบหนีบทุกคนมาทุกคนหนีบทุกคน 조심하세요 조심하세요 ระวังนะคะ แบบนี้ใช่ไหม 너무 재미있어요 หนังเป็นไงบ้างสนุกไหม 너무 재미있어요 ละครเป็นไงบ้าง ละครเวทีเป็นไงบ้าง 너무 재미있어요 모든 게 다 재미있어요 สนุกมากค่ะ 너무 แปลว่ามากใช่ไหม 재미있어요 สนุก 너무 재미있어요 คลาสเรียนเป็นไงบ้างคะสนุกสนุกสนุกค่ะสนุกค่ะอาจารย์พูดต่อ <laughs> อันนี้ปลอมมากเลยอ่ะอ่ะถัดมารอหน่อยนะคะ กรุณารอสักครู่ 좀 기다려주세요 좀 นะคะ ไอ้คำว่า 좀 เนี่ยแปลว่านิดนึง แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็น 잠시 기다려주세요 ก็จะเป็นกรุณารอสักครู่ใช่ไหมคะ 좀 기다려주세요 기다려주세요 นะคะ กรุณารอหน่อยค่ะ ถัดมา 힘을 내세요 힘을 내세요 ก็คือออกแรงหน่อย แปลว่าอะไร สู้นะ สู้อีกนิด ออกแรงนิดนึง มันจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ 힘을 내세요 다음 อยู่ที่ไหนคะ อาศัยที่ไหน 어디에서 살아요? 어디에서 ที่ไหน 살아요 คุณพี่ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนคะ ในโซล เดี๋ยวปูซาน อยู่คยองกี อยู่ที่ไหนคะพี่นะคะ เออ 어디에서 살아요? 어, 방콕에서 살아요. 그죠? 치앙마이에서 살아요. 어, ขอนแก่น에서 살아요. 네. บอกเป็นชื่อเมืองได้เลย หรือไม่ก็เป็นชื่อตึกก็ได้นะคะ 안녕히 계세요 อยู่ดีๆนะคะ 안녕히 계세요 안녕히 แปลว่าโดยสวัสดิภาพ 계세요 แปลว่าอยู่ก็คือขอให้คุณพี่เนี่ยอยู่ดีๆนะคะ แปลว่าอะไร อยู่แบบปลอดภัย เออ ก็คือเราเป็นคนไป เราก็ต้องอวยพรให้เขาอยู่แบบดีๆ เออ บ๊ายบายไปแล้วนะ อยู่ดีๆนะ 안녕히 계세요 ใช้กับผู้ใหญ่นะ ถัดมา 이름이 뭐예요? 이름 이름 แปลว่าชื่อ 이제 이름이 뭐예요 ถ้าถามคนที่เด็กกว่าได้ ถามคนรุ่นเดียวกันได้ แต่ถ้าถามผู้ใหญ่ปุ๊บ ถ้าเพิ่งเรียนอ่ะ เขาก็จะไม่เป็นไร อัพเวลขึ้นไปอีกนิดนึงนะ ลองปรับเป็น 성함이 어떻게 되세요? 성함 แปลว่าชื่อ 이름 ก็แปลว่าชื่อ 성함 แปลว่าชื่อที่มีความสุภาพมากกว่า ยกย่องมากกว่า เป็นนบพิมพ์ใหม่ สูงกว่านะคะ เออ ใช้แบบยกย่อง ดังนั้นใช้คำว่า 성함 กับผู้อื่นจะแปลว่าเราให้เกียรติเขานั่นเอง 성함이 어떻게 되세요? 성함이 어떻게 되세요? คุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรคะ อาจจะถามคุณลุงปู่ก็ได้ ลุงปู่ชื่ออะไรเนี่ย 성함이 어떻게 되세요? นะคะ ถัดมาดีมากเลยค่ะ 너무 좋아요. 너무 좋아요. 너무 좋아요 ดีมาก เอิ่ม 좋아요 นะ เข็มขอเล่าก่อน 좋아요 ในบางเคสถูกใช้แทนคำว่าชอบได้ เช่น 이거 너무 좋아요 เนี่ยได้เหมือนกัน เออ ชาวเกาหลีก็จะสลับใช้ แต่จะมีคำว่าถ้าตามพจนานุกรมนะ 좋아요 แปลว่าดี 좋아해요 แปลว่าชอบ แบบนี้นะคะ ทำมา โอ้ยตายแล้วตกใจหมดเลย 깜짝 놀랐어요 깜짝 놀랐어요 ถ้าจะพูดแค่ 깜짝이야 ก็ได้ 놀랐어요 อ๋อ 놀랐어 ก็ได้ แยกกันพูดสองคำ หรือพูดด้วยกันก็แปลว่าตกใจหมดเลย 깜짝이야 อ้า 깜짝이야 ได้เหมือนกัน 놀랐어요 ได้เหมือนกัน เอารวมกันก็ยังแปลว่าตกใจอีก <laughs> เราก็เก่งอยู่นะ อ่ะถัดมา จริงหรือเปล่าเนี่ยคุณพี่ ปากไปเลย 정말요 정말요 เป็นเรื่องที่มันจริงหรือเปล่า ที่พูดมาคำจริงความจริงไหม 정말요 ใช่ไหม ถัดมา 싫어요 싫어요 ไม่ชอบ ไม่เอา ไม่อ่ะ ไม่โอเค ไม่โอเค 싫어요 ถัดไป 이거 얼마예요 이거 이거 สิ่งนี้ อันนี้เนี่ย 얼마예요 เท่าไหร่เหรอคะ 이거 얼마예요 เท่าไหร่ราคา ราคา ถามถึงราคาเนาะ 이거 얼마예요 หรือ หรือถ้าสมมติเราชี้ เราชี้ของบางอันแล้วแบบพี่อันเนี้ย 얼마예요 얼마예요 เขาก็รู้เรื่องนะคะ 얼마예요 อืม อยากทำไหม พาเพื่อนไปบันจี้จัมป์ เอาเปล่า ลองไหม 하고 싶어요 하고 싶어요 고 싶어요 เป็นไวยากรณ์เนาะ แปลว่าอยากหรือต้องการใช่ไหมที่เราบอกว่า 하고 싶어 ลองไหม ลองไหมนะคะ เอาไหม ทำไหม อยากทำไหม 하고 싶어요 하고 싶어요 ได้เลย ถัดมา 안 돼요 안 돼요 안 돼요 แปลว่าอะไร ไม่ได้ ไม่ได้ไม่โอเค ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะ 안 돼요 안 돼요 อืมบอกเพื่อนก็ไปไง 안 돼 จบเลย 안 돼 ทำไปสิ 너무 피곤해요 เหนื่อยมาก 피곤하다 คำนี้แปลว่าเหนื่อยโดยพจนานุกรมเลยนะคะ เหนื่อยเหนื่อยจัง <laughs> 피곤해요 เนี่ยตอนนี้พี่ขาตอนนี้หนูฟังพี่มาจนถึงนาทีที่สิบห้ากว่าๆหนูเหนื่อยนะคะเออ 피곤해요 자 다음 취미가 뭐예요? 취미 แปลว่างานอดิเรก 취미가 뭐예요? คุณพี่ทำอะไรคะปกติแล้ว ต่อเลโก้ไหมหรือว่าต่อบ้านไหมหรือคุณพี่ทำอะไรเป็นงานอดิเรก 취미가 뭐예요? อืม 다음 비가 와요. 비 ฝนใช่ไหมถ้าเป็นเลือดก็คือพี่ ถ้าฝนคือพี่ พี่เสียงมันต่างกันนิดเดียวพี่พี่นะคะแยกแยกเสียงให้ออกนะถ้าพูดเสียงหนักเดี๋ยวเขาจะแบบเลือดเลือดออกเหรอจ๊ะเลือดออกเหรอแล้วเขาจะอย่างนี้เลยนะพี่ก็ <laughs> เนี่ยพูด พูดเมื่อกี้ 비가 와요 비가 와요 ฝนตกเออ 날씨가 좋네요 날씨가 좋네요 날씨 อากาศ 좋네요 โอ้ยดีจังเลยลงท้ายด้วย 네요 ทุกอย่างจะซอฟต์หมดนะคะแบบอากาศดีจังเลย เก่งจังเลย ไม่อร่อยจังเลยอย่างนี้แม่จะเริ่มกดละ 날씨가 좋네요 날씨가 좋네요 อากาศดีจังนะคะถัดมา 다시 만나요 다시 คืออีกครั้งใช่ไหม 만나요 แปลว่าเจอกัน 다시 만나요 เออเจอกันเจอกันเจอเจอจริงไหม ไม่รู้เหมือนกัน 다시 만나요 자 다음 도와주세요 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 กรุณาช่วยหน่อยค่ะเออช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรนะ 도와주세요 ถัดมาเงียบหน่อยได้ไหม พูดตั้งแต่เมื่อกี้ให้เงียบหน่อยเงียบหน่อยเออ 조용해 주세요 조용해 주세요 แปลว่าช่วยเงียบๆหน่อยกรุณาเงียบๆก็คือกรุณาให้เขาเงียบลง 조용해 주세요 เงียบหน่อยค่ะ 어디에서 왔어요? 어디에서 왔어요? 어디 แปลว่าที่ไหน 에서 เป็นการชี้สถานที่แต่ว่า 에서 เนี่ยเขายังมีความหมายอีกอันนึงแปลว่ามาจากใช่ไหมคะ 왔어요 ก็คือมาใช่ป่ะ 에서 แปลว่าจาก 어디 คือที่ไหนมาจากไหนรวมกัน 어디에서 왔어요? 어디에서 왔어요? มาจากไหนคะได้เลยนะถัดมา 물 좀 드릴까요? เอาน้ำให้ไหมคะ 물 물 น้ำ 좀 นิดนึง 드릴까요? เอาน้ำให้หนูเอาน้ำให้ไหมแบบนี้นะสมมติเขาอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ค่ะอาจจะเป็นแขกอาจจะเป็นเพื่อนแม่ก็ได้สักคนเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย 물 좀 드릴까요? เอาน้ำให้ไหมคะเออ 물 좀 드릴까요? ถัดมาเชิญทางนี้เลยค่ะในเคสนี้ต้องเป็นแขกละแขกมาสปาอะไรเงี้ยมานวดมาดูนาฬิกาอ้าว 이쪽으로 오세요 이쪽으로 이쪽 คือฝั่งนี้ด้านนี้ 이쪽으로 오세요 มาฝั่งนี้ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะแบบนี้ถัดมา 봤어요? เมื่อกี้เห็นมันไหม <laughs> ทำไมมาเป็นละคร แกเห็นมันไหมเมื่อกี้ 봤어요 เออ เห็นไหม 뭐라고 하셨어요 พูดว่าอะไรนะคะ เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ยินเลยจริงๆ 뭐라고 แปลว่าอะไรใช่ไหม 뭐라고 하셨어요 แปลว่าคุณพูดว่าอะไรคะ ในแบบยกย่องเลยนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณพี่พูดว่าอะไรนะคะ หนูไม่ได้ยิน 뭐라고 하셨어요 อืม ทำไม คาจะ คาจะ ไปกันเถอะ ลงท้ายด้วยจาสั้นๆแบบนี้คำเดียวนะคะ แปลว่าประโยคนี้เป็นประโยคชักชวน คาจะ คาจะ จบเลยนะคะ ทำไม 좋은 하루가 되세요 โชอึนนะคะ แปลว่าที่ดีใช่ไหม ฮารุก็คือหนึ่งวันวันนี้ เทเซโย จงเป็นก็ขอให้เป็น โชอึนฮารุกาเทเซโย ขอให้เป็นหนึ่งวันที่ดีนะคะ ขอให้แค่วันเดียว วันอื่นแล้วแต่ เขาบอกงี้ วันแล้วแต่ วันนี้เจอพี่เนี่ย วันนี้ของคุณน้องเป็นวันที่ดีแล้วนะคะ <laughs> เราก็ไม่รู้คำอวยพรอะไรนะ ก็คือ โชอึนฮารุกาเทเซโย ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ โชอึนฮารุกาเทเซโย ต่อมา 무슨 일로 오세요? 무슨 일로 มาด้วยเรื่องอะไร มาด้วยงานอะไรคะ นั่นแปลว่ายูมีธุระอะไร พูดมาเลย 무슨 일로 오세요 มาด้วยธุระอะไรคะ มาด้วยการติดต่อใครคะ จะมา มาเพื่ออะไรคะ อะไรแบบนี้นะ 무슨 일로 왔어요 อันนี้ 무슨 일로 오세요 นั่นเอง ถัดมา 언제 올 거예요? 언제 올 거예요? จะมาเมื่อไหร่ 언제 올 거예요? จะมาเมื่อไหร่คะ อะไรอีก 울지 마세요. 울 แปลว่าร้องไห้ใช่ไหมคะ 지 마세요 เป็นการลงท้ายประโยคแบบยกย่องนะคะ นั่นแปลว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาอาจจะอายุมากกว่าตำแหน่งสูงกว่าหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการจะยกย่องอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้ เออ 울지 마세요 อย่าร้องไห้เลยค่ะ เราบอกลูกค้าลูกค้าอย่าร้องไห้ลูกค้า <laughs> ก็ยังไงอยู่ อาจารย์คะอย่าร้องไห้นะคะ 울지 마세요 อาจารย์เห็นคะแนนสอบเราร้องอาจารย์ร้องนะคะ 울지 마세요 울지 마세요 ถัดมา 왜 웃어요 왜 ทำไม 웃어요 หัวเราะ 왜 웃어요 หัวเราะไหมอุ๊ยประโยคนี้ต้องใช้อย่างระมัดระวังเลยนะเนี่ย 왜 웃어요 หัวเราะไหมเขาไม่มีปัญหาเออทำไม 도착했어 อันนี้ 도착했어요 도착했어요 ถึงแล้วเหรอคะ 도착하다แปลว่าไปถึงใช่ไหม 도착했어요 ไปถึงแล้วเหรอคะอ๋อถึงที่หมายแล้วใช่ไหมถึงเขาเรียกที่หมายใช่ไหมคะไม่ใช่เรียกเป้าหมายถึงที่หมายแล้วเนาะแบบนี้นะคะเออ 도착했어요 โอเคค่ะทุกคนและอันนี้ก็เป็นประโยคพื้นฐานที่ได้ใช้บ่อยๆได้พูดบ่อยๆเป็นแบบสุภาพมาให้แล้วนะลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วก็เปิดฟังซ้ำๆก็ได้นะคะจะได้จำได้ว่ามันมีประโยคแบบไหนบ้างนะที่เราใช้บ่อยดึงไปเลือกใช้ได้เลยนะคะเข็มพยายามจะอธิบายในแต่ละประโยคว่ามันมีคำใช้แบบไหนเนาะเวลาเลือกใช้จะได้แบบปรับได้ถูกเผื่อบางคนแบบเอาอันนี้ไปแปะอันนั้นอะไรเงี้ยมันทำได้นะมันทำได้นะเอานี้ไปแปะอันนี้สิอย่างเงี้ยจะได้เก่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่กำลังสนใจเรียนภาษาเกาหลีตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อเตรียมสอบหรือเพื่อสามารถนำไปสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดหนังสือเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เข็มโคเรีย ดอท คอม ในเว็บไซต์จะมี detail หนังสือทุกเล่มคลาสทุกคลาสนะคะให้ดูได้เลยเลือกใช้เลือกเรียนได้เลยนะคะหนังสือของเข็ม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีคลิปประกอบการเรียนเรียนได้ตลอดชีพไม่มีวันหมดอายุดังนั้นใครที่บอกว่าพี่หนูเรียนภาษาเกาหลีเองหนูไม่เข้าใจเข้าไปเลือกดูหนังสือหรือเอาแบบง่ายที่สุดปรึกษาสอบถามพี่แอดมินได้ที่ Line at sign K H E M K R ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เข็มแล้วก็น้องๆแก๊งมาเข็มให้จัดทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ ไปละค่ะ อันยอง เฮ้ย